รอบแรกเดี๋ยวจะเอาสต็อกคอมโบมาเจอกับดรานบัสเตอร์สต็อกคอมโบเหมือนกันนะครับดรานบัสเตอร์ทำ Extreme ออกไปนะครับ แต่การสะท้อนกันเมื่อกี้ก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาจะเป็นโคบอลดากูน260ไซโครนนะครับ ซึ่งเป็นสต็อกคอมโบของโคบอลดากูน ดูดหมุนกันจนเสมอ ต่อมาจะเป็นฟินิกวิงใช้ 960 บิดเกียร์แฟตนะครับ ฟินิกวิงคอมโบนี้นะครับแพ้สปินไป ต่อมาจะเป็น Impact Drake 960 Low Rush Impact Drake คงจะเลื่อนออกไปแหละ แต่ก็แพ้ไปนะ ตัวต่อมาครับจะเป็น Scorpio Spear Stock Combo นะ เป็น Scorpio นะครับที่หยุดหมุนไปก่อน